โอ๊ยไม่ใช่
อืม อืม <laughs> เดี๋ยวยืนอื่นนี่คิดมุกเลยนะ
อืม คิดมุกก่อนอันนี้เดี๋ยวเราทอดดอกสโหน่นะคะนี่ กับ ดอกอัญชัน ทอดชุบแป้งทอดนะคะ มันเหมือนว่ากระมังมาเล็กเลยอะ นี่นะคะ อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้ว
ล้างจนช้ำอ่ะ
เอ็งล้างยังไงเนี่ยเอ็งขยำมันใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราเอา
อ้าวมันก็ต้องล้างให้สะอาด
เอาแป้งใส่นะคะ เดี๋ยวแป้งทอดกรอบใส่
อืม
มันต้องใส่เยอะหน่อยแป้งอ่ะเดี๋ยวมันไม่กรอบ
อืม ใส่อยู่ในนี้เต้
เออ มันตะเลิดมันตะเลิด เดี๋ยวเราเติมน้ำไปหน่อยนะคะ ใส่เกลือหน่อย
แล้วก็ย้ำย้ำ
ใช่ ปกติมันต้องใส่เกลือก็ได้เนี่ยมือพี่เค็มอยู่แล้ว
ดูเช็ดตูดเลย ใส่น้ำมันนะ
ใส่เองใส่น้ำมันเลย
เยอะไหม
ไม่ต้องเยอะหรอก ใส่อีกโอ้โหน้อยก็น้อยซะเกิน
พอไหม
และแอคชั่นกัน
ใส่อีก
ปีนจะใช้แท่ง
อืมพอไหม
พอ
น่ะเห็นไหม
นี่ไง
ควีนมัตตภูมิ
อันนี้เดี๋ยวเราใส่เลยนะคะ ให้มันเป็นแพรเขี่ยให้มันเป็นแพร อันนี้เดี๋ยวรอให้มัน เหลืองกรอบๆนะคะ ยัง ไม่แล้วเนี่ยรอตากล้องเนี่ยไปไหนมา จะได้กินดีไหมเนี่ย ไม้เอาจานมานี่ จานอันนี้บ้านเองมีจานไงเนี่ย
เอามันไม่ต้องเสด็จน้ำมันก็เหรอ
อีเนี่ยมันแค่ใส่จานก็เสด็จแล้ว
เสด็จใส่จาน
จานล่ะ
เห็นเตรียมมาหลายคลิปแล้วไม่ได้ใช้
อ๋อก็เลยใช้คลิปนี้เลย
เออ
อืมใส่จานไว้ ตักเลย ตักให้เป็นแพร มัน อะไรมุบมิบมุบมิบ
ยัง
ไม่แล้ว บอกแล้วอย่ายืนเฉยๆเออไม่กลับหรอกรู้แล้ว
จะให้หนูกลับแล้ว
ไม่ให้กลับวันนี้ไม่ได้กลับบ้าน เอาไว้หน่อยจาน จานมาใส่ เอาไม่ใช่ที่ร้องแล้ว ไม่ใช่อันนี้อ๋ออ๋อเร็วๆดิไม่แล้วเนี่ย เออ จานมาใส่
ถ้าโดนมือหนูปล่อยเลยนะเนี่ย
อดแดกอ่ะ ตั้งมา
จะแกล้งคนอื่นเขาติเนี่ย
อะไร
เออเออเออ
เรียกมันมาถ่ายนี่มันจะไหม้แล้วเนี่ย
จะแกล้งคนอื่นเขานั่งยองๆ ไม่ใช่ช่างนะเนี่ยจะไม่แย่ถูก ถูกยัง
ยังวันนี้วันจันทร์
งั้นก็ทอดทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ย อือฮึ
อันนี้เราทอดเสร็จแล้วนะคะ
ฟังกระจุยกระจายเลย
ลองชิมดิ
อืม
เอาต้องมาเลย นี่ให้ดูหน่อยวันนึง
หืม มันต้องมีน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีน้ำจิ้ม
จืดอะ
เดี๋ยวไปทำจิ้มทีเดียวเลยแล้วก็ทำน้ำจิ้มตอนกินข้าวทีเดียวเลยนะคะ